สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับรายการ Anime Zero นะครับผมได้อยู่กับผม Anime Zero นะครับและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ เกมควยอะไรก็ไม่รู้ฮะเอาล่ะวันนี้จะมาเล่นเกมอะไรควยๆกัน เอาไปเลย เล่นคนเดียวนะกูไม่มีเพื่อน มารับยาก ง่าย กู ทีนี้เรามาเซียนครับแน่นอน อันนี้ครับผม โฆษณาอีกแล้วไอ้ห่าน มันจะขึ้นมาอะไรบ่อยๆ ถ้ามีเสียงทีวีก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ มึงเอาเหรอ เข้าโก และคลิปหาย เอาตายก็โง่อีกแล้วไอ้ห่าน ปั๊บปั๊บปุ๊บปึ๊บปึ๊บ กูเล่นได้ไงวะแม่งแหลกชิบหายเลย เจอ ไอ้เหี้ย ตายโง่อีกแล้วกูอุ้ย อุ้ย มึงเอาเหรอ เอ๊ะ พี่ อีกรอบหนึ่ง ถ้ารอบนี้ไม่ โหดนะมึงเจอ ปึ้ง แบบ ปึ้ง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 ไป เจ๊ะปะปึ้ง เยี่ยม ไอ้เหี้ยมึงอย่ามา ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้ห่าน จบเลย จบเลย จบจบ
พระสงฆ์ในปี 2503 ณ วัดโพเย็น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีพระมหาคณาจารย์ทิน ธรรมสมาธิวัฒน์พระอาจารย์โพธิพระอุปัชฌาย์ เจ้าอาวาส
เอาละครับต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้
พระนักพัฒนาที่มีคุณูปกรณ์
ที่ไม่ได้ลงคลิปไปนานนะครับ
มีความตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรม
แล้วก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ
ระเบียบวินัย เป็นพระอาจารย์อบรมสั่งสอนพระภิกษุสามเณรมาเป็นเวลากว่า 15 ปี
แต่อาจจะพากเคียบ้างก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บาย
นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีร่วมบำเพ็ญกุศลในโอกาสครบรอบการกันว่าจะทำให้
เอาละครับ
ตลาด
แต่วันนี้ก็ต้องขอ
ต่ำลงแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นค่ะเพราะว่างวดนี้สลากขายดีกว่างวดก่อนๆทำให้ราคาขายส่งสลากจากยี่ปั๊วนั้นไม่ลดลง
ฝากความคิดถึงไปถึง คุณโอเซตเกมเมอร์นะครับ
ยังคงอยากขายอยู่ที่ฉบับละ 15 บาท
ว่า ให้ลงคลิปซะมั่ง
ก็กลัวว่ามันจะขายยาก
ให้มีคลิปจะดูนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
กลัวว่ามันจะ คิดว่ามัน ทางนี้ก็จะเหล
บาย
เราคนขายย่อยก็จะขายยากเราก็ต้อง